สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกสนุกจะมาเล่าให้ฟัง อยากฟังกันไหมเอ่ย เรื่องมีอยู่ว่า นานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องอิง เธอเป็นเด็กฉลาดและชอบผจญภัยมากๆ วันหนึ่ง น้องอิงเดินเล่นอยู่ในป่า ได้ยินเสียงนกร้องดังมาจากบนฟ้า มองขึ้นไปเห็นหอคอยสูงเสียดฟ้าตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า น้องอิงอยากรู้ว่าบนหอคอยมีอะไร จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ พบว่ามีประตูล็อกอยู่ แต่ข้างๆประตูมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ น้องอิงเปิดกล่องดูก็พบกุญแจสีทองอร่าม น้องอิงลองเอากุญแจไขประตู ปรากฏว่าไขได้ แต่เอ๊ะ ข้างในมืดมาก น้องอิงจะกล้าเข้าไปไหมนะ น้องอิงสูดหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจเดินเข้าไปในหอคอย ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องลงมา น้องอิงมองขึ้นไป เห็นบันไดวนทอดยาวขึ้นไปข้างบน น้องอิงค่อยๆปีนขึ้นไปทีละขั้นขั้น จนในที่สุดก็ถึงยอดหอคอย บนยอดหอคอยมีสวนดอกไม้สวยงาม มองเห็นวิวทิวทัศน์ทั่วทั้งป่า น้องอิงมีความสุขมากที่ได้เห็นโลกจากมุมสูง และได้เรียนรู้ว่าถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เราก็จะพบกับสิ่งสวยงามเสมอ เด็กๆ ได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างจ๊ะ ความกล้าหาญสำคัญไหมเอ่ย ถ้าชอบนิทานของลุงเต้ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย